ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก ขอไมค์ให้น้องนิดนึงนะคะ หล่อไหมคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
ก็ สวัสดีครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ เริ่มทำกิจกรรม ทั้งหมดเลยเราก็จะมีการยืนไว้อาลัยสัก30 วินาทีนะคะให้ทุกท่านขอเชิญ
ครับ
stand up
Is Password Society. Our nickname is Progress.
ดีมากอันนี้เป็นการ
อ่า
train มาโดยพี่คริสติน่าเลยนะภาษา
ใช่
I name is เลยนะคะ
I name is <laughs>
วันนี้มาในธีมอะไรยังงงอยู่
มาในธีมหนัง
อ่า
คือแบบแต่งเป็นหนังเรื่องอะไรก็ได้
อ่า
ผมก็เลยแต่งมาเป็น ลิง
อ่า ซึ่งหงอค
<laughs> ใช่
ง
วันนี้จริงๆพี่ตอนแรกพี่นิวจะแต่งเป็นตัวเจ๋งนะ
เออ
ตัวฟ้ามาเลย
ไม่แล้วตอนแรกเห็นมีเขาเรียกว่าอะไรนะที่รัด
มีรัดเก้าในห้องคือผมจะง้างใส่หัก
ก็เลยไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
ใช่แต่หล่อไหมคะ เออ
มีกังฟูแพนด้าด้วยนะ มองงามวงวานใช่ไหมครับ คือตอนนั้นผมก็ยืนอยู่ กำลังซ้อมเพลงสั่นแล้วมันก็สั่นจริงๆครับ แล้วก็มีผมก็เริ่มเห็นจอ LED มันเริ่มสั่นตอนแรกผมคิดว่าแบบเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นแบบเป็นเบสหรืออะไรสักอย่างผมก็แบบพยายามคิดในแง่ดีถ้ามองไปบนเพดานมันเริ่มแบบ ไม่ใช่แล้วแผ่นดินไหวแน่เลยผมก็เลย วิ่งออกไปเลยผมก็เรียกพี่ดิวใช่ไหมพี่เรียกพี่ดิวพี่ดิวบอกมึงวิ่งออกไปเลยเกสวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยผมก็เลยสับ แตกเอาไปเลยครับ ใช่แล้วก็ไปเจอโผล่ชั้นของเล่น <laughs> ไม่ออกไปชั้นของเล่นแล้วผมก็เฮ้ยนี่มันของเล่นดีเจนนี่หว่า ผมก็เลยแบบ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมว่าเอาชีวิตตัวเองก่อนดีกว่าผมก็เลยวิ่งออกไปลานจอดรถ แล้วก็ออกไปข้างนอกเลยครับ ใช่แค่นี้แหละ ผมก็ปลอดภัยดีทุกคนก็ปลอดภัยดีครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บยกเว้นพี่แฟร์ พี่แฟร์ต่อยน่าเหมือนเขาต่อยกระจก แตกอะใช่ไหม เหมือนเขาแบบต่อยกระจกนิรภัยแบบที่แบบเหมือนประตูมันเปิดไม่ออกเขาล็อกไว้แล้วพี่แฟร์ก็ ต่อยแบบมันเพื่อช่วยเพื่อนนั่นแหละก็แบบพี่แฟร์แม่งโคตรฮีโร่เลย ใช่ถ้าไม่มีแฟร์ก็แบบเพื่อนไอคนอื่นอาจจะแบบได้รับอันตรายไปแล้ว
เออ แต่ก็ถือว่าปลอดภัยทุกคนนะคะ
ใช่ครับ
เอาร้องเพลงด้วยกันหน่อยไหมล่ะ ระวังบันไดกันด้วยนะคะลูก
โอ้โห ขอบคุณครับ อันนี้กินใครครับ อันนี้กินใคร อ๋อเจ๊หมีไม่กินแอลมอนเหรอ เฮ้ย โหย อะไรอ่ะ อ๋อบอกเฉยๆเฮ้ยอันนี้ก็ผมต้องทำอะไรครับเป่าอ๋อเป่า อธิษฐานกันไหมอธิษฐานกันไหม
ๆกระซิบอะไรกันอ่ะ
ไปเลย
โอ้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆอวยพรสักนิดนึง
เพื่อนอวยพรด้วยมาเอามันก่อนไหม
เอามันเอาไว้คนสุดท้า
ทีเด็ด
ย
ตัวทีเด็ดตัวทีเด็ด
ไปไหนได้เป็นที่หนึ่งตลอดเลยเหรอ
เสิร์ฟเก่ง
ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ แข็งแรง ไปฟิตเนสด้วยกันเดี๋ยวไว้ไปฟิตเนสด้วยกัน
มึงหนักไหมเพื่อน หนัก
หนักมากลองเถอะ
ไม่เป็นไร
น้องสกาย
ฮะ อ๋อครับผมก็มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงก็ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็
แป๊บนึงใครทิ้งกันนะเพื่อน
ครับแล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะครับผม
ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากเลยนะคะ เหลือคนสุดท้ายนี่ล่ะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าให้เพื่อนๆอวยพรผมงั้นผมไม่อวยพร ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โหถ้าให้พูดมันเป็น list
ยืนข้างหน้าสิ
มันยาวเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ก็
อะไร
ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงอ่ะ
อ่า
มันมีหลายเรื่องเกิน
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
พูดว่า ขอประมวลผลก่อน
เอาประมาณขอรอ2 ชั่วโมงนะครับทุกคน
ไม่
อ๋อ
คือทุกคนน่ะเตรียมรอดูแล้ว คือมันกดดันมากเลยอ่ะ ก็ ขอให้ อย่าเพิ่งรีบโต แล้วก็ สุขภาพแข็งแรง กว่านี้แล้วกัน
อ่า
แค่นี้ก็แข็งแรงแล้วแล้วก็ ขอให้มีคนรักมากกว่านี้เยอะๆแค่นี้ก็เยอะแล้วแต่ว่าขอให้ในอนาคตเยอะขึ้นอีกเยอะขึ้นอีกมากๆเลย แล้วก็ อยู่กับเป็นที่รักของพี่ๆแฟนๆไปนาน
หืม
ๆ ทำไมอ่ะ
เอาเปล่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 า
อ่ะฮะแล้วก็อยู่กับด้อมพอพอไปนานๆคอย take care แฟนคลับเยอะๆแล้วก็ take care ทุกๆคนเลย เชื่อว่าทำได้ จ้ะ
ไม่ต้องพูดว่าเราทำได้
เราทำได้
อ่า
โอเค เราทำได้เราทุกคนด้วย
ไม่ผมเป็น partner ไงเราก็ต้องแบบเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมล่ะ thank you thank you thank you
เห็นตั้งแต่ยังตัวนิดเดียว
ยังมีผมยังมี
พี่ต้องไปไหนต่อ
อ๋อ ครับอันนี้พี่เขาต้องยืนตรงไหนต่อครับพี่
อันเสร็จอวยพรเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก ขอไมค์ให้น้องนิดนึงนะคะ หล่อไหมคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ เริ่มทำกิจกรรม ทั้งหมดเลยเราก็จะมีการยืนไว้อาลัยสัก30 วินาทีนะคะให้
ครับ
ทุกท่านขอเชิญ stand up เดินทักทายให้รอบๆเลยนะคะน้องโปรเกรสวันนี้มาใน outfit มาร์คเจคอบนะคะ หล่อมากๆนะคะซึ่งชุดของดิฉันก็เป็นมาร์คเจคอบค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหน้าด้านหลังนะคะเราต้องทักทายให้ครบถ้วนนะคะทุกแถวนะคะเอาไปด้านหลังอีกรอบค่ะเอาไปด้านหลังก่อนด้านหลังนู้นเลยวนนู่นเลยลูกไป นี่เป็นการทำโทษนะคะมาช้าก็เลยทำโทษเดินรอบห้องนะคะ หล่อไหมคะ แล้วพี่จีน่าหล่อไหมคะ ขอบคุณนะ เปิดเพลงคลอได้นะคะ
ตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้ก่อนไหม
ใครเหยียบเท้ากันคะ
วันนี้ลูกค้าไลน์แมนมาด้วยนะครับ แต่ไม่ยุ่งตกใจจริงนะที่กินเมื่อกี้ ครับสวัสดีครับ ตรงนู้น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 
ตรงกลางแถวกลางแถวกลาง
ตกใจจริงนะที่กินเมื่อกี้ ครับสวัสดีครับ ตรงนู้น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 
ตรงกลางแถวกลาง
ครับสวัสดีครับ
ซอยนะคะ
ครับผม ไม่ถึงอ่ะ โอ้ยระวังครับระวังระวังระวัง ครับ เฮ้ยโกโกวา ครับอุ้ยถ้าไม่ถึงผมขอโทษด้วยนะ อันนี้จุ๊บได้ อะไรครับ ข้าหล่อ หล่ออยู่แล้วนี่ โอ้ย ครับ พี่ครับพี่ครับเขาเดี๋ยวเขาใส่ชุดลายแมนมานะครับ ครับผม ยีฟัน ครับผมเอ้ย
สวัสดีครับน้องโปรเกรสครับผม Happy Birthday นะครับขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีทองของน้องเลย ขอให้น้องทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ขอให้มีซีรีส์เรื่องอื่น ขอให้อยากร้องเพลงอยากเต้นอยากทำอะไรก็สู้กับความฝันตัวเองให้ได้นะครับผมก็พี่โฟร์ทนะครับเด็กเซคเบียนเหมือนกันเป็นกำลังใจให้เหมือนกันครับผมก็สู้ๆนะครับผมไว้เจอกันโปรเกรสบ๊ายบายนะครับเด็กเซคเบียนเหมือนกันเป็นกำลังใจให้เหมือนกันครับผมก็สู้ๆนะครับผมไว้เจอกันโปรเกรสบ๊ายบาย
สวัสดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็คิดอะไรก็สมปรารถนาอยู่ด้วยกันไปนานๆ อยู่กับพี่ๆแฟนๆอยู่กับครอบครัว อยู่กับด้อมพอพอ PS PW แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนด้วยครับ แล้วก็เป็นที่รักของใครบางคน ครับ Happy Birthday ครับ อายุ16
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนนี้เป็นล้านหากันยังไม่เจอ แต่ฉันช่างโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน
นี่และนี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์นะคะจากแฟนๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็จะมามือตัวเองด้วยนะคะ ดูไปก็ซาบซึ้งน้ำตาคลอเลยนะคะเกือบร้อง
เออ
อย่าเขินดิ
อ่า ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่รักลูกผมมากขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ทำเพื่อลูกผมมากขนาดนี้เหมือนกัน แฟนคลับทุกๆคนนะครับ ทีมงานไม่ว่าจะเป็นบ้านเบส หรือว่าทีมงานที่มีส่วนร่วมกับความสำเร็จของโปรเกรสนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้ลูกผมเนี่ย โตไปแบบมีคนรักในทุกๆวันนะครับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ มีแต่คนรักคนชอบ มีคนสนับสนุน ขอบคุณนะครับ ผมเลือกพูดอะไรมากกว่านี้แล้วครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่ น้ำตามันไหลน้ำตามันไหล
ขอบคุณนะครับ
เป็นบินขึ้นไหมบิน
เชิญเฮียปิ้นขึ้นด้วยครับ
ไปมึงไป อุ้ยดังอีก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  ขอเสียงกรี๊ดดังๆพี่ผมอีกรอบได้ไหมครับ
สวัสดีครับผม
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
เรียกได้ว่าหล่อสวยกันทั้งบ้านเลยนะคะ บ้านนี้นะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมี
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย้
อะไร <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อุ๊ยเค้กคุ้นๆนะเนี่ยทำไมมีตัว M ด้วย <laughs> เค้กไลแมนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มันร้องตั้งแต่แบบมัน ยังไงต้องพูดแบบสิ่งที่เราไม่แบบทำมาไม่สูญเปล่าอ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ มันใช้คำนี้ได้จริงแบบความพยายามแม่งแบบไม่เคยทำร้ายใคร โอ้โหเมื่อกี้น้ำตาแตกเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เจอโอ้โหเจอแต่ละคน ซึ้งตั้งแต่เพื่อนละเพื่อนเสร็จต่อพี่กัปตันพี่โฟร์แอลมอน พยายามจะเก็บอาการ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ด้อมมาพอหรือว่า support ตัวผมเนี่ยแหละ ขอบคุณที่ชอบหรือว่า ติดตามผมตลอดนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะพยายามจะ entertain ทุกคนให้ดีที่สุดบางคนอาจจะแบบ entertain เอื้อมไม่ถึงจริงๆก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะอยู่ไกลเกินไป แล้วก็ อะไรอีกดีขอบคุณหลายๆเรื่องทั้งของขวัญข้างนอกแล้วก็ขอบคุณอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ดันให้ผมมาถึงในจุดๆนี้เพราะว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ มาก่อน มันแบบมัน ถ้าพี่แบบลองไปผมมันจะแบบมันรู้สึกจริงๆนะว่าแบบ มันโคตรจะดีใจแล้วก็ แบบซึ้งในตัวเองมากว่าแบบ อย่างน้อยสิ่งที่เราตั้งใจทำมามันแบบ มันก็เห็นผลอะว่าแบบการตั้งใจแม่งแบบดีจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทีมงาน Love Sick ขอบคุณ Tier 51 ขอบคุณพ่อแม่ของผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่มานะครับ แล้วก็ขอบคุณใครอีกดี ขอบคุณใครอีกดี ขอบคุณอัลมอนด์นะครับ อย่าเพิ่งว้าว <laughs> ขอบคุณอัลมอนด์ที่เป็น partner แล้วอยู่ด้วยกันกับผมมาตั้งแต่ วัน ที่พวกเราไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาถึงวันนี้ที่ ทุกคนคอย support เราจริงๆขอบคุณมากๆเป็น partner ที่ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ยังไม่ไปยังไม่ไป ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม ต้องขอบคุณคนนี้จริงๆเพราะว่าเขาเป็น partner ที่ดีมากอาจจะ energy ต่างกันไปหน่อย แต่ไม่หน่อยแต่ก็ ถือว่าเป็นแบบเป็นคนที่ซับได้ดีมากขึ้นเพราะว่าม่อนเป็นแบบ เหมือนพี่ชายคนหนึ่งที่บางอย่างพาผมเปิดประสบการณ์มาก <laughs> ครับขอบคุณครับ
เป็นไงความรู้สึกวันนี้
ความรู้สึกวันนี้อันนี้พิธีกรป่ะครับเนี่ย
พิธีกรจำเป็น
อ๋อพิธีกรจำเป็นวันนี้ก็รู้สึกยังไงอะรู้สึกว่า ทุกคนจอยงานมากงานอาจจะเงียบไปนิดนึงแต่ก็เป็นงานที่แบบผมว่ามันแบบโคตรคุ้มค่าที่มา ว่าแบบคือผมชอบคลิปเมื่อกี้มากมันแบบมันดีมาก ใช่ขอบคุณที่ตัดมาให้ผมดูนะครับ มันเป็นคลิปที่แบบ โคตรจะซึ้งเลย แล้วก็ มันซึ้งอ่ะทุกคนคิดดูดิแบบมีเพื่อนเรามาขอบคุณมีแฟนคลับที่แบบมาขอบคุณแล้วก็มีแบบไอดอลเราอ่ะแล้วก็มีแอลมอนมาขอบคุณ มันโคตรซึ้งไงนะ ใช่แล้วแบบผมแบบผมว้าวกับที่มีมากแล้วแบบโอ้โหมันบิ้วมากๆแล้วก็มันดีสุดๆอ่ะไม่รู้จะหาคำไหนมันบอกว่าไม่ดีเลยอ่ะ คือมันดีมากผมชอบมากๆครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่มาเยี่ยมกันมาหากันนะครับ รักทุกคนเสมอ ทุกคนทำอะไรให้ผมผมก็ทำสิ่งนั้นกลับไปตอบแทนนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งไอดิพี่ ใช่แล้วก็ ขอบคุณที่ support ผมกับม่อนมาตลอดนะครับ ผม รักทุกๆคนเหมือนกัน ครับพี่คนเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้สื่อสารอะไรนะครับไม่เป็นไรครับ พี่ก็อย่าสื่อสารเขานะโอเคไหม อย่าเห็นในทวิตนะ ครับ ขอบคุณนะครับ เอาผมคนเดียวใช่ไหมครับอ๋อโอเคโอเคถ่ายเจ๊ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอเสียงหน่อยครับ มันก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดินรอบหอ จัดไป โอ้โหครับผมรักเหมือนกันครับ ไม่ได้พี่ไม่มีมือแล้ว ครับ รักเหมือนกันครับผม
รักน้องโปรเกรสสุดหัวใจ ส่งจุ๊บให้กล้องหน่อยครับ ขอบคุณครับ Happy Birthday นะ น้องผู้ ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากนะครับ